ต้อนรับท่านเข้าสู่การรีวิว Deep Horizon ขอเชิญพบกับ ผู้ดำเนินรายการของเรา คุณโจ๊กสไปซ์
ตบมือตบมือตบมือ
สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตอบรับทุกเสียงนะครับ โอเค สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกอร์จาก Hero Talk ครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง Deepwater Horizon ครับ ก็สปอนเซอร์โดย IMAX ของเรา จริงใจจริงใจ โอเค โดยหนังเรื่องนี้ครับ เป็นเหมือนกับหนังจำลองเหตุการณ์จริงครับ ของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่ไหมในบ่อน้ำมันDeepwater Horizon ชื่อนี้เลยนะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขัดข้องทางเทคนิค ที่ไม่เล็กน้อย เกิดการระเบิดใหญ่โต ฟูฟ้ามากบุ้มบั้มเต็มไปหมด ก็ นี่ก็คือส่วนของหนังที่เราจะมาพูดกันวันนี้ครับอ่ะทีนี้หนังเรื่องนี้เนี่ย นำแสดงโดยมาร์ควอลเบิร์ตแล้วก็เคิร์กรัสเซล แล้ว ผมก็ รู้สึกดีในการที่แบบว่าได้ดูการเล่นของมาร์ควอลเบิร์ตนะแบบเขาดูมีความเป็นพ่อ มีความเป็น นักเขาเป็นนักวิศวกรอะที่แบบมีเรียกว่าอะไรมีความรับผิดชอบ มีความ มุ่งมั่น มี passion ในการ เข้าไปถึง แบบ เข้าไปถึงตัวละคร แล้วก็เข้าไปถึงเหตุการณ์จริงอะไรอย่างนี้ครับทีนี้ผมมีแขกรับเชิญด้วยเดี๋ยวฟังผมพูดคนเดียวแล้วจะเบื่อกันขอเชิญคุณลุงชิวอี้ครับ นี่คือผู้ช่วยของผมวันนี้ สวัสดีครับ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  คือคุณลุงชิวอี้เนี่ย ได้ดู Deepwater Horizon แล้ว แล้วโอเคเป็นคิดเห็นไงกับเรื่องนี้บ้างครับ ไอ้ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ การแสดงของมาร์ควอลเบิร์ตนี่เป็นไงเขาโอเคไหม ผมยังไม่เข้าท่าเหรออ๋อ โอเคนั่นถ้าสมมติว่าแบบคุณชิวี่ไปอยู่ใน Deep Water แล้วจริงทำยังไงเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้เออ ผมว่าเราเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ โอเคก็
พูดดีๆหน่อยนะ
คุยดีๆดีกว่าครับนี่คือพี่ดีมจาก Hero Talk และตีลังกาดูหนัง
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอเค
วันนี้ก็มาคุย
Deep Water
Deepwater Horizon
ใช่
ผลงานใหม่ของผู้กำกับปีเตอร์เบิร์กนะฮะ
อืม
ที่กำลังทำงานอย่างไอ้ Battleship ที่เขาเคยร่วมงานกับ
อ่ะมีการขยับเล็กน้อย
เคยร่วมงานกับ <laughs> ใครนะกับมาร์ควอลเบิร์กใน Lone Survivor ซึ่งเป็นหนังสร้างเรื่องจริงเหมือนกัน
อ่า
อันนี้ก็ถือเป็น
เรื่องที่สองนะ
เรื่องที่สองที่เขาสร้างเรื่องจริงแล้วก็เป็นหนังที่สร้างร่วมมือกับมาร์ควอลเบิร์กเป็นเรื่องที่สองนะฮะซึ่งในปีหน้าเนี่ยจะมีเรื่องที่สามเหมือนกันที่จับว่าเป็นเรื่องจริงกำปืนที่เบิร์กกำกับและสร้างเรื่องจริงก็คือเอ้ยถ้าเรื่องของมาร์ควอลเบิร์กคือ
อ่า
Precious Day ที่เป็นเรื่องของการระเบิดที่เขาเรียกว่าไงนะ ที่ไอ้บอสตันมาราธอนนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าจับคู่แล้วก็ทำงานออกมาได้
อืม
work
อืมค่อนข้าง work
นะฮะก็ สำหรับผม Deepwater Horizon เนี่ย ไปดูด้วยความคาดหวังที่ไม่ได้เยอะมากเนื่องจากว่า
เหมือนกันเหมือนกัน
มันไม่ใช่หนังแบบที่จะเป็นหนังรางวัลน่ะด้วยเบอร์ผู้กำกับด้วย
ใช่ ธีมเรื่อง
นักแสดงนำมันแบบมันมาร์ควอลเบิร์กอะนึกออกปะ
เข้าใจ
พระเอกคือมันก็ไม่ใช่แบบนักแสดงที่แบบนักแสดงเกรด A อะไรแบบได้รางวัลอะไรมากมาย เป็นแบบนักแสดงแบบเกรด A ลบ B เป็นแบบพอแบบเป็นพระเอกแอคชั่นมาได้มอได้บ้างหนังตลกนิดหน่อย
อื ม
ใช่ไหมเราก็ไม่ได้เราเข้าไปด้วยความที่ไม่ได้คาดหวังมากมันต่างกับที่ <coughs> เราดูซัลลี่ที่แบบระดับแบบคลินต์อีสต์วูดระดับ
อ่า
ระดับ
ทอมแฮงค์วะ
เขาเรียกไงทอมแฮงค์มาเล่นมันต้องเป็นหนังแบบหนังดราม่าเอาแบบเอารางวัลแน่นอนเรามีความคาดหวังต่างๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าดีว่าหนั
เข้าถึงตัวละคร
งเลือกไปที่แบบ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ไปโฟกัสเขาเรียกว่าไม่ได้ไปโฟกัสภาพใหญ่เอ้ยไม่ได้โฟกัสแบบภาพของเหตุการณ์ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น1 2 3 4แต่แบบไปโฟกัสที่ตัวบุคคลมากกว่าว่า
อืม
เฮ้ยการตัดสินใจของตัวละครนี้ตัวละครนี้ตัวละครนั้นแล้ว ผมรู้สึกว่ามันต่างจากมันด้วยความเป็นเรื่องจริงด้วยมั้งมันไม่ได้เป็นหนังที่ไปโฟกัสที่แบบปกติหลายเรื่องเรารู้สึกว่าไปโฟกัสที่แบบคนที่เป็นหัวหน้า คนที่แบบเหมือนเป็น
อืม
Superhero เลยแบบตัดสินใจบางอย่างโหรู้ทุกอย่างทำให้ทุกคนรอดมันไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมันโฟกัสที่แบบตัวละครตัวละครหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นแค่นั้นแหละผมรู้สึกว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะ
อ่าใช่
work
อืม ก็แค่เอาเหตุการณ์ระเบิดเนี่ยเป็นเบื้องหลัง
แล้ว
เป็นเหมือน background story
แบบ
อืม
แล้วมันก็ผมชอบอย่างหนึ่งที่ มันโยงเนื่องจากมันเป็นข้อความจริงเนี่ยมันก็จะแบบว่าตัวคนที่แบบ ทำยังไงให้แบบว่าคือผมเข้าใจตัวละครที่ทำให้เกิดการระเบิดขึ้นในตัวละครที่แบบเฮ้ยมันเกิดจากเพราะว่ามันไม่ได้นี่แต่ว่าอีกตัวละครหนึ่งที่แบบเราเข้าใจว่าเฮ้ยมันดิวมันแบบ
อ่า
เกินงบไปแล้วมันต้องปิดงบอ่ะมันก็ต้องหาทางที่จะหยุดให้ได้อีกฝั่งหนึ่งก็แบบเฮ้ย
อ่าใช่
safety มันก็สำคัญ
ใช่
มันก็เลยเป็นการตัดสินใจว่าใครจะเป็นฝั่งที่ยอมใครคือตรงนี้ผมว่ามันก็เจ๋งประมาณนึง มีอะไรอ่ะคุณโจ๊กก็เสริมอะไรไหม
ส่วนที่ผมจะเสริมก็คงเป็นเหมือนที่พี่ดีมบอกเรื่องการตัดสินใจของตัวละครที่แบบว่าเราไม่ได้แบบเน้นไปที่
อืม
หัวหน้าใช่ไหมเหมือนไม่เน้นไปที่หัวหน้าแต่เราเลือก เหมือนกับว่าเอา มาร์ควอลเบิร์ตเนี่ยเป็น main
อืม
แล้วก็มีคนต่อไปต่อไป อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมคิดว่ามัน ละเมียดในการ ถือว่าโอเคนะเป็นการเล่าเรื่องที่แบบดีพอสมควรแบบตัดจากมาร์กไปนี้แบบว่าระหว่างทางเนี่ยเขาช่วยอะไรใครเขาต้องตัดสินใจอะไรเขาต้องเสียอะไรเพื่อทอดทิ้งอะไรเพื่อแล้วเพื่อจะรักษาอะไรไว้อะไรอย่างนี้
อืม
อ่า
อีกส่วนที่ผมรู้สึกว่าดีในหนังเรื่องนี้ก็คือผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพิ่งดีจากเรื่องนี้แหละคือปีเตอร์เบิร์กเขาทำเรื่องนี้ดีตั้งแต่ Lone Survivor แล้วคือไอ้ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวละคร มันดูสมจริงอ่ะ
อืม
คือใน Lone Survivor เนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งที่พวกพระเอกแม่งกลิ้งตกในภูเขาซึ่งเราเห็นไอ้พระเอกการที่พระเอกกลิ้งตก ภูเขาเนี่ยมาแบบทั้งชีวิตแล้วตั้งแต่หนังยุค90ถึงตรงเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมึงตกแต่เราไม่รู้สึกเจ็บตาม
อืมอืม อ่า
สิ่งที่ Lone Survivor work มากคือพระเอกเวลากลิ้งตกอ่ะเฮ้ยเรารู้สึกแม่งเจ็บว่ะเรารู้สึกแบบปีเตอร์เบิร์กมันเป็นคนที่ถ่ายทอดตรงนี้ออกมาได้ดีแล้วมันไอความสามารถตรงนี้มันก็ถูกถ่ายทอดมาที่ Deepwater Horizon มากเพราะว่าจะเป็นฉากโคลนระเบิดฉากไฟระเบิดคือเรารู้สึกว่ามันทำร้ายตัวละครจริงๆแบบไอตอนโคลนระเบิดเราก็เห็นตัวละครที่แบบแม่งพุ่งแบบกระเด็นมาโดน
กระเด็นเออ
แบบ มันไม่ใช่แบบโอ้โคลนระเบิดแล้วก็ถอยหลังไม่ใช่มันแบบกระเด็นแรงใส่นู่นใส่นี่เลยอะ
คือตีลังกาหัวโขก
อะไรพวกนี้เลย
คือเราดูเรารู้สึกแบบ แม่งเจ็บว่ะเจ็บตามอ่ะเออ
เออ หรือแบบตอนที่วิ่งฝ่าไฟแบบถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นเวลาเราวิ่งฝ่าไฟใช่ป่ะมันก็จะแบบแค่แบบ เฮ้ยแบบโอ้วิ่งฝ่าไฟแต่เนี่ยแบบฝ่าปุ๊บแม่งโหไฟแม่งขึ้นเสื้อ
เออป่าไว้เฉยนะ ไฟลุกติดหลัง
แล้วมันก็ make sense ในแง่ที่ว่าทุกคนในนั้นมันต้องใส่ชุดกันไฟอยู่แล้วใส่รองเท้าหัวเหล็กนะฮะซึ่งเป็นรองเท้าทำงานที่แบบเหยียบอะไรก็ไม่ทะลุหรือแบบโดนอะไรที่แบบหนักมากตกใส่ก็ไม่เป็นไรมันก็เหมือนกับว่าตัวละคร
ใช่ อืม เป็น safety
มันมี safety ในระดับหนึ่งอยู่แล้วทำให้พอจะผ่านพ้นไปได้มันก็จะแบบ
อืม
make sense ในความสมจริงอยู่ในอีกระดับหนึ่งอยู่แล้วผมว่าตรงนี้เขาทำได้ดีต่างจากหนังหลายๆเรื่องที่เหมือนกับว่าตรงนี้มันเหมือนกับว่าจะแบบพระเอกมันรอดอยู่แล้วอ่ะคือเรื่องนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าพระเอกมันรอด
ใช่ใช่ ยังไงเออน่าจะรอด
แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นภัยที่ต้องไปเจอจริงๆเออ
แต่มันเป็นแบบความลุ้นของเรานะที่แบบว่าเออเฮ้ย เราก็ยังลุ้นอยู่ตลอดเวลาที่เราดูว่าแบบเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ไงแต่ก็ชอบในชอบระดับหนึ่งนะชอบในการนำเสนอที่แบบว่า ถึงเราจะรู้แล้วแต่เราไม่สามารถเดาได้อยู่ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ยิ่งว่าด้วยที่พูดไปข้างต้นน่ะ ด้วยตัวหนังอะไรเงี้ยไม่เล่าแค่วอลเบิร์กไงตัวไม่เล่าแค่ตัวละครของมาร์กไงมันจะมีตัวอื่นทำให้เราแบบเฮ้ยมันจะยังไงอะไรต่ออะไรอย่างงี้มันทำให้แบบรู้สึกว่า
แต่มันก็เป็นการเล่าเรื่องในกรอบนะ
ใช่
คือมันโคตรกรอบในแง่ที่แบบผมชื่นชมซัลลี่อย่างหนึ่งคือถ้าไม่อยู่ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอ้คนขับเครื่องบินลงแม่น้ำฮัดสันคือซัลลี่เนี่ยเขาไม่เล่าเรื่องแบบเส้นตรงเขาไปเล่าเรื่องแบบเฮ้ยหลังจากเหตุการณ์นั้นตัวละครต้องไปเจออะไรเจอการสอบสวนอะไรพวกนี้เราจะไปเล่าผมนั้นแล้วใช้เหตุการณ์จริงเหตุการณ์ที่แบบความตื่นเต้นความสนุกต่างๆที่แบบเฮ้ยเหตุการณ์ช่วงเวลาที่เอาเครื่องบินลงจอดเป็นแค่
เครื่องบิน อืม อืมอืม
flashback ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการเล่าเรื่องที่แตกต่างแต่ Deepwater Horizon คือ
เล่า real time
เล่าแบบ mainstream เลยเล่าเป็นเส้นตรงเลยไม่ได้มีแบบลีลาซับซ้อนอะไรเลยคือเปิดมาก็แบบโคตรหนังฮอลลีวูดโคตรหนังฮอลลีวูดคือแบบเฮ้ยต้องเจอพระเอกอยู่กับลูกกับเมียก่อนเพื่ออะไรเพื่อสร้างให้เราผูกพัน
เออคือปกติว่า เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น ใช่ เพื่อสร้างเออ
เออเพื่อให้เราอยากกลับมาอยากเฮ้ยอยากให้พระเอกรอดซึ่งเป็นวิธีการที่แบบโอ้โคตรดั้งเดิม
มันเป็นอะไรที่โอสกูแต่ก็ใช้ได้ผล
โคตรแบบ เออแบบ เออแต่มันก็เออก็ต้องยอมรับมันได้ผล
ใช่
ได้ผลในเรื่องนี้แต่มันก็มีหนังในเรื่องที่แบบพยายามทำอย่างนี้แล้วมันไม่ได้ผลก็มีแต่ก็ถึงว่า
อืม
มันไม่ได้แบบว่าพีคมากแต่มันก็ได้ผลในระดับหนึ่งเออมันก็อินในระดับหนึ่ง
แต่มันก็อินนะใช่
แล้วก็
ก็ อ่ะ
มีในเรื่องแบบแล้วก็อ่ะพระเอกพาไปอ่ะดูผลงานเหมือนกับว่าเออเล่าเรื่องต่างๆแล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์คือเกิดเหตุการณ์ขึ้นซึ่งมันก็เป็นแบบเส้นตรง
ใช่ เอาจริงหนังเรื่องนี้เหมือนที่พี่ดีมบอกอยู่ในกรอบแล้วก็มันก็เป็นเส้นตรงจริงมันจะทำแต่ว่าความเป็นเส้นตรงของมันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าแบบเอ้ยมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ระหว่างทางอ่ะมันก็มีอะไรที่
เออ
คุณตื่นเต้นคุณลุ้นระทึก
เออ
มากกว่าที่เห็น
คือมันไม่น่าเบื่อเอาง่ายคือมันไม่น่าเบื่อคือแม่งเล่าตามกรอบแต่เราก็รู้สึกว่ามัน
มันไม่น่าเบื่อเลยใช่
enjoy กับกรอบของมัน ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้กำกับต้องบอกว่าผู้กำกับปีเตอร์เบิร์กเขาทำเก่งคือถ้าหนังเป็นหนังไมเคิลเบย์เนี่ยมันจะเละเทะมันจะแบบอิเล็กเคขระมาก
มัน เก่ง เออมันจะ ระเบิดอาจจะเยอะกว่านี้ในเรื่อง
เออระเบิดเออระเบิด
แบบตั้มตั้ม
<laughs> ระเบิดสวย นี่มันเพลงคือตู้มแบบธงชาติอเมริกา slow motion ระเบิดตู้ม
เอ อ มาร์คโรเบิร์ตยืนอยู่คนเดียว slow motion ระเบิด
เออ ตู้ม แบบยิ่งใหญ่อลังการแบบธงชาติอเมริกาแต่ว่าอันนี้ผม
ตีลังกาเจ็ดตลบ
เออแบบอารมณ์แบบหนังนี้แต่มันไม่ใช่ไงนี่เป็นความเป็นปีเตอร์เบิร์กมันก็ slow motion น้อยมันมี
อ่า
slow motion เหมือนกันแต่ ผมไม่รู้ spoil หรือเปล่าแต่ผมรู้สึกเป็นเทคนิคที่ปีเตอร์เบิร์กเขาทำเก่งนั่นคือ
บท
เล่าด้วยภาพไม่ใส่เสียง
เออ
คือมันจะเป็นช่วงเวลาจะเป็นใช้เพลงประกอบใช้ความเงียบแล้วก็เล่าเรื่องด้วยภาพไม่แต่เสียงตัวละครคุยกันเราก็ไม่ได้ยินแต่ขณะเดียวกันมันเติม
อืม มันบีบหัวใจเรา
มันผมรู้สึกว่ามันเป็นการเว้นช่องว่างที่พอดีคือถ้ามันเยอะกว่านี้เราก็จะแบบเฮ้ยรู้ว่าตัวละครพูดอะไรแต่พอเราไม่รู้ว่าตัวละครพูดอะไรมันเหมือนว่า เราใส่ไปเองอะเราใส่จินตนาการเราใส่ไปเองทำให้แบบมันเหมือนกับว่าไอ้เศร้ามันก็เศร้ามากยิ่งขึ้นไอ้ลุ้นมันก็ลุ้นมากยิ่งขึ้นเพราะเราไม่ได้ยินเสียงไง
อืม
ผมรู้สึกว่า แล้วผมก็ชอบ detail บางอย่างความกล้าหาญตัวละครที่แบบพระเอกมันไม่ใช่แบบช่างใหญ่อะเป็นแบบแค่แบบ
ใช่เป็นหัวหน้าวิศวกร
หัวหน้าช่างมันแบบไม่ใช่วิศวกรไม่ใช่เป็นแค่หัวหน้าช่าง
เออใช่ห
เป็นหัวหน้าช่างแบบเล็กๆเลยแล้วแบบก็พยายามช่วยคนที่ตัวเองช่วยได้
ัวหน้าแผนกซ่อมบำรุง
คือมันไม่ได้แบบไปแบบโคตร limit แบบโหกูแบบบุกฝ่าแบบไฟแบบท่วม
ไม่ใช่ฮีโร่เออ
ไม่ใช่ Superhero แต่แบบเฮ้ยช่วยก็ช่วยได้เจอก็ช่วยเจอก็ช่วยเจอก็ช่วยผมชอบอย่างนั้นแล้วก็ ไอตัวละครที่ผมรู้สึกว่าแม่งเสียสละมากที่สุดก็ดันไม่ได้เป็นจุดโฟกัสของเรื่องเพราะผมรู้สึกว่าส่วนหนึ่งมันสร้างเรื่องจริงพอเขาไม่สามารถไปเติมคนที่แบบมันจะมีตัวละครหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเป็นพระเอกมากไอคน
ใช่ อ่าคนที่ไปกับพระเอกตอนหลัง
นี่ เรารู้สึกว่าตัวละครนั้นมันเป็นแบบพระเอกจริงๆแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นแต่ว่าแค่เล่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เขาเสียสละ
ใช่หนึ่งในคนที่มี
จริงๆแล้วเขาก็รู้ว่ามันแบกความเสี่ยงอะไรที่ไปทำตรงนั้นผมเรารู้สึกว่าเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีแล้วผมรู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่ปีเตอร์เบิร์กทำได้ดีคือเขาเล่าหนังสร้างจากเรื่องจริงแล้วเรารู้สึกว่า
สนุกนะสำหรับผมนะ
สนุกแล้วมันผมรู้สึกว่าถ้าเราเป็นแบบคนที่แบบเสียชีวิตเราเป็นญาติพี่น้องไปดูเรารู้สึกว่าเขาเล่ามันออกมาอย่างให้เกียรติผมรู้สึกว่าให้เกียรติคือ
เออ ใช่
เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความเติมดราม่าอะไรที่มันทำให้แบบโหมันต้องขยี้มันต้องเยอะกว่านี้ว่ามันจะแบบสร้างตัวละครนี้ให้มันเลวร้าย
ปมคนนู้นคนนี้เออ
มากๆแบบเลวร้ายสุดๆไม่ใช่
ทุกอย่างมันมีเหตุผล
มันมีเหตุผลเราเข้าใจเราเข้าใจตรงนี้ว่าเอ้ยมันก็มีหลักฐานประมาณนึงว่า
เป็นเหรียญคนละด้าน ใช่
ให้เขาก็เทสทางนี้แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็แบบแต่เขาก็ต้องทำอย่างนี้เพื่อว่ามันมีดีลอะ
อืม
หน้าที่ของเขาคือจบดีลให้ได้ มันเข้าใจได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ในส่วนที่ผมอีกอย่างที่ผมชอบก็คือตอนจบ
ก็ โห ตอนจบวันไหนที่ขึ้น
ไม่ใช่ตอนจบตอนเครดิตไอตอนช่วงท้ายที่แบบ
อ๋อ ดูแล้วแล้วแล้วอ่าโอเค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 
หลุดออกมาจาก Deepwater Horizon แล้วผมรู้สึกว่าหนังไม่ได้ไปทางฮุเล่เย่
อ่าอ่าอ่า อืมไม่ไปจบแบบ happy อะไรเงี้ย
เฉลิมฉลองไม่ได้แบบอะไรแบบเฉลิมฉลองชัยชนะแต่เล่าแบบ
tragedy หน่อยๆเพราะมันก็มันไม่ใช่เรื่องดีอะที่มีการระเบิดอะ
ว่ามันเป็น มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องเศร้าแล้วมันก็ไม่ใช่แบบว่ารอดมาได้แล้วมันจะเป็นแบบชัยชนะของใครมันเป็นแบบความพ่ายแพ้เท่านั้นนะ
ใช่ ไม่มีใครชนะ
แล้ว แล้วรวมถึงเทคนิคหลังจากพวกฉาก end credit ต่างๆผมรู้สึกว่าการใช้ภาพจริงมาประกอบเจ้านู่นนั่นนี่รายชื่อแต่ละคนผู้เสียชีวิตผมรู้สึกว่าโอ้โห
อืม 11 คนนะ
มันค่อนข้างทรงพลัง
สะเทือนใจนะ
แล้วก็เรื่องของการดำเนินการคดีที่แบบไม่อยาก spoil แต่ว่าผมรู้สึกว่าพอขึ้นตรงนั้นเราขึ้นมาปุ๊บเห็นว่าเฮ้ยมันเรื่องจริงมันดำเนินคดีไปแบบนี้แล้วเห็นรายชื่อผู้เสียชีวิตออกมาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความชั่วร้ายอ่ะมันเป็นความชั่วร้ายมันรู้สึกแบบว่า
ใช่
มันเป็นการเสียชีวิตด้วยเปล่าประโยชน์อ่ะครั้งหนึ่งเรารู้สึกแบบ
จริงๆจริงๆมันคือ ก็
มันไม่ควรเกิดขึ้นอ่ะ
ทุกคนก็ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ <laughs> เวลาไปทำงานที่ไหน
เออ คือ maintenance บางครั้งผมรู้สึกว่าขนาดอเมริกานี่คืออเมริกาเรารู้สึกว่าแบบแม่งยังมีหลุดแล้วบ้านเราแม่งแบบขนาดไหนวะเราไม่รู้เหมือนกันว่าแบบผมรู้สึกข่าวบันไดลงบันไดเลื่อนอะไรพวกนี้ผมว่าหลายๆส่วนมาจากการที่ผมว่าส่วนหนึ่งของช่างนะผมรู้สึกมันเกิดจากการที่เราไม่ได้ไป
ใช่
maintenance มันอ่ะ
ใช่
คือเราละเลยการ maintenance มันเป็นสิ่งที่สำคัญการ test ระบบมันเป็นส่วนที่สำคัญที่จะลดความผิดพลาดลดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าผมว่าประเทศเราเลยแหละเป็นหนึ่งในประเทศที่ค่อนข้างจะมองข้ามเรื่องนี้
ใช่ไหม ใช่
นะฮะ
ก็เหมือนกับที่ในเรื่องมีแบบมันน่าจะ spoil หน่อยๆมั้งที่แบบว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ได้ทุกที่แล้วก็อย่าประมาท
เออ
ที่เพราะว่า แท่น deepwater เนี่ยได้รับรางวัล
7 ปีซ้อน
7 ปีซ้อนในเรื่องความปลอดภัยใช่แล้วก็เนี่ย
ปลอดภัย มันบอกว่าเฮ้ยไม่เกินหรอกมันตั้ง7 ปีแล้ว
เออด้วยความแบบชะล่าใจด้วยความอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบในหนัง
เออ เออ
จริงก็เหมือนกับว่าเป็นในนะแฝงสะท้อนไว้อะเป็นเรื่อง normal sense ของทุกคนก็คือแบบอยากให้ทำอะไรก็ต้องมีสตินะเพราะความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ งั้นก็ จะเป็นเหมือนในหนัง <laughs> อาจจะไม่แบบเป็นผลกระทบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรอกแต่ว่า
เออ
มันก็เปล่าประโยชน์นะคนที่ตายไปเขาก็
อืม
เหมือนตายเปล่า
โอเคได้โจ๊กโจ๊กเรื่องข้อดีโจ๊กมีอีกไหมผมหมดละ
ไม่มีละผมก็มีประมาณนี้คือผมดูชอบแล้วก็อิ่มสนุกตลอดทาง
มา มาส่วน มาส่วนที่ผมไม่ชอบบ้างผมรู้สึกว่ามันเล่าเรื่องได้ไม่ค่อยระทึก
อืม
ระทึกใจเท่าไหร่นะคือแน่นอนมันแบบไอ้พวกหินดินทรายที่มันโดนพระเอกเรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนั้นเราสนุกว่ะเราตื่นเต้นว่ะแต่พอมันช่วงแบบไฟลุกไหม้มันเริ่มเดินไปเดินมาแล้วรู้สึกว่า
ใช่อ่าอ่าอ่า วนเวียน
เออมันแบบเหมือนเราเหมือนดูไฟมาครึ่งชั่วโมงแหละ มึงก็อยู่ไฟอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่แบบไอ้นี่ก็ไม่ระเบิดไอ้นี่ก็ไม่ปิดทางไอ้นู่นมันก็แบบทุกคนยังสามารถเดินก้องแก้งก้องแก้งอยู่ในฐาน
อันนี้ เออ ยังเดินวุ่นวายกันอยู่
เอออยู่ในวุ่นวายน้องแดงน้องแดงแบบไม่ได้มี
ตรงนี้ผมเสริมพี่ดีมเลยผมว่าหน้าความไม่ชอบเนี่ยหน้าคล้ายๆกันผมพี่ดีมดูหนังคล้ายกัน
เออ
ก็คือ ระเบิดเนี่ยไม่รู้ว่าหนังพวกโศกนาฏกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วหรือเปล่าที่แบบระเบิดมันตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มคือผมรู้สึกแบบไอ้ยมันเยอะไปหมดเลยมัน
โอ้มันยิ่งใหญ่อลังการมากแต่ทุกคนเดินแบบชิล
เออ เออมันแบบ
เดินในฐานแบบเฉย
บางคนก็เดินเฉยๆแล้วไปออดูแบบเขาไม่ค่อยทุกข์ร้อนเท่าไหร่ในการที่ทำที่ทำงานเขาแหละแท่นขุดนั้นมันกำลังจะระเบิดแต่เขาดูแบบเดินกันชิว
ๆเออเดินแบบคือตัวละครทุกตัวแบบเฮ้ยอย่างนี้
ไม่มีแบบ
ต้องไปเปิด generator เราคิดว่าโหมันต้องไปยากมากๆไม่ก็เดินฝ่าไป
เออ เออ
เดินปุ๊บปุ๊บก็ไปเปิดมันแบบคือผมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นผมว่ามันถูกมันสร้างเรื่องจริงไงมันไม่สามเออซึ่งแม่งมันสร้างอยู่เรื่องจริงมันคงไม่สามารถที่จะแบบบิดไปมากให้มันมีดราม่ามากด้วยแหละแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะพยายามทำให้มันแบบ
คือ ถูกดัดแปลงนิดหน่อย ใช่ใช่อ่ะ
ให้มันวิธีอื่นอะให้มันดูแบบสนุกกว่านี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่รู้สึกว่ามันชิล
เออผมว่ามันชิลแต่คือเวลาดูโอเคมันมีส่วนลุ้นอะมันลุ้นว่าเฮ้ยนี่มันไปด้วยกันจะเป็นไรปะวะอะไรเงี้ยอันนี้คือเสี้ยวเดียวที่เราลุ้นเฉยๆนะ
เรื่องมันชิล เออหรือแม้แต่แบบ หรือบางทีที่แบบไอคนยามมันจะมีฉากยามชายฝั่งพูดแบบเฮ้ยอีกครึ่งเฮ้ยครึ่งชั่วโมงนะเหมือนแบบโหมันจะไปไม่ทัน
อืม
เราก็ในแต่ในแท่นเราไม่รู้สึกกับว่ามันแบบ30 นาทีมัน
มันจะยาวนานเออ
แบบจะไม่ทันอ่ะคือทุกอย่างมันก็ดูแบบเอ้า
มันเอื่อยเอื่อยเรื่อย
เออมันเรื่อยๆเรื่อยๆมันแบบเฉยเฉยก็เดินไม่ได้ก็ไม่เห็นจะแบบรู้สึกว่ามันทุกข์ร้อนอะไรในขณะที่แบบไฟเฟยมันดูน่ากลัวเวลาพระเอก
ๆใช่ อ่า
มันทำดูน่ากลัวแต่พอภาพรวมหนังมันไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันต้องรอดอ่ะมันรู้สึกแบบมันเป็นภัยคุกคามแบบขนาดนั้นจริงๆมันจะรู้สึกน้อยกว่านั้น
อืม อีกส่วนที่ผมไม่ค่อยชอบคือในช่วงเวลาที่เรามาถึงขั้นนี้คง spoil ละผมคิดว่านะ
เฮ้ยอย่าถึงขนาดเลยเอา
อ่าอ่าอ่าโอเคในส่วนที่คนที่รอความช่วยเหลือพี่ คือดูเขาแบบดูใจเย็นอะใจเย็นในการที่จะรอเรือแต่ละลำขึ้นไปขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
คือ มันขึ้นนานมากเลยคือที่หนังมันขึ้นนานมากกว่ามันจะขึ้นอ่ะเรารู้สึกแบบ
ใช่ ผมแบบโอ้ยชุดนี้ยังไม่ไปอีกเหรอผมดูแล้ว
เฮ้ยมันนานจังวะ ลำแรกคุณว่าคุณดูลำแรกมันจะแบบ20 นาทีแล้วมึงยังขึ้นเรือแค่มึงขึ้นเรือไม่เสร็จกันอีกเหรอ
แล้วมัน แล้วระเบิดมันก็ระเบิดปุ้มตั้มตั้มแต่พวกนั้นก็ยังมาต่อแถวขึ้นเรือคือในความเป็นจริงผมไม่รู้ว่าสถานการณ์จริงเออ
โอ้ ขึ้นเรือไม่เสร็จ มันแค่สัก 5 นาที10 นาทีมันต้องเต็มแล้ว
แต่ความเป็นจริงอะผมไม่รู้นะว่าแบบว่าเขาจะแบบมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดมากแค่ไหนแต่ถ้ามุดมองตามแบบ ตาม human sense ปกติเลยอะคือมันเกิดระเบิดแบบยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงแบบใน
เออ
deepwater เนี่ยอย่างน้อยต้องมีคนกระโดดลงไปก่อนละ
เออ
กระโดดลงไปเพื่อไปขึ้นเรืออีกลำหนึ่งแบบเฮ้ยขอความช่วยเหลืออะไรอะไรก็ว่าไปแต่นี้ดูแบบ ดูเหมือนเรากำลังดูสังคมญี่ปุ่นที่ต่อแถวคอยขึ้นเรือทีละคนทีละคนอะไรอย่างเงี้ยมันดูเนิบๆแปลก
ผมรู้สึกว่า คือมันคงในคิดความคิดคงมันเลยคงแบบในเรื่องจริงมันคงระเบิดแต่มันก็จะแบบ คงจะประมาณนึงแต่ว่ามันก็จะแบบค่อยๆค่อยๆเกิดขึ้นพอเห็นไฟขึ้นนิดนึงปุ๊บทุกคนก็เอาละเริ่มแล้วมันคงไม่แบบไม่ได้แบบเหมือนในหนังที่แบบดูแบบ
ๆก็ต้องมีระบบอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
โมโหร้านมันพยายามทำให้มึงรู้สึกโมโหลานแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันคงมีระบบที่จะเหมือนกับว่าควบคุมไฟประมาณนึง
อ่า
อยู่แล้วมันคงลงจะไม่ลามไปตรงจุดตรงนั้นมันทำให้แบบหนังมันไม่ได้แบบดราม่าได้ถึงขนาดนั้น
อืม ก็คือเขายังคิดว่าทุกอย่างอยู่ในการ
อีกส่วน
under control อยู่ในการควบคุมได้อ่า
เอ อ อีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไม่ใช่จุดแข็งของหนังก็คือการแสดงผมรู้สึกว่าทุกคนแสดงเรื่องแสดงแบบ
อืม
ก็โอเคแบบ
ก็ปกติอ่ะ
เออแบบ
<laughs> ก็ต้องว่าไป
คือมันไม่ได้มีฉากที่เราทำให้เราร้องไห้คืออย่างซัลลี่มันก็จะมีฉากที่แบบการแสดงอารมณ์
ใช่ใช่
อะไรต่างๆแต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้มีมันก็เล่าเรื่องกองแกงกองแกงของมันไปเรื่อยๆอ่ะเออเล่าเรื่องของมันแล้วก็มันก็ไม่ได้ใช้การแสดงอะไรมากมายตรงนี้แล้วบางผมรู้สึกมาร์ควอลเบิร์กนี่คือไม่เหมือนไอ้เหี้ยตัวจริงที่แบบเราเห็นกันตอนท้ายคือมึงคนละคนมึงคนละคนเลยวิธีการพูดวิธีรูปร่างหน้าตาคือ
ไปเรื่อยๆเออ อืม ใช่ใช่
มึงคนละคนแน่ๆเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าแล้วหนังมันก็ไม่ได้พยายามคือมาร์ควอลเบิร์กคือไม่ได้พยายามเลยคือเป็นมาร์ควอลเบิร์กเลย
ก็คือเหมือนปกติอ่ะคือถ้าเขา
เออคือมาร์ควอลเบิร์ก
เอาดาบมาเป็นปืนเขาก็เป็นมาร์ควอลเบิร์ดในเธอในทรานส์ฟอร์เมอร์เออ
ทรานส์ฟอร์เมอร์ คือ มึงไม่ได้ตัวละครหรือมึงเป็นมาร์ควอลเบิร์กเลยไม่ได้มีความพัฒนาตัวเองให้เหมือนสำเนียงก็ไม่มีคือเป็นมาร์ควอลเบิร์ก
ไม่ได้ต่างจากเดิม
คือแบบเป็นหนังที่แบบเฮ้ยมึงเป็นมาร์ควอลเบิร์กเลย
โอเคใช่ใช่มันเราเหมือนกับกำลังดูตัวเอกทรานส์ฟอร์เมอร์ไปวิ่งป่าระเบิดของไมเคิลเบย์ใน
เออ เออ
deepwater ว่าต้อมต้อมระเบิดนี่ผมก็มั่นใจว่าพี่ก็น้องๆพี่เบย์เหมือนกันเรื่องนี้เอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้คือผมไม่รู้นะว่า
เออ เออ
ว่าในเหตุการณ์จริงอะมันจะแบบ ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ไหมแต่คือแต่ผมอันนี้ผมถือว่า
เออ
หนังก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งในการที่ทำให้เรารู้สึกว่าหวาดกลัวกับภัยพิบัตินี้เออ
เออ
แต่ทำให้เกิดข้อต่อมาที่เราไม่ชอบคือทุกคนมันเอื่อยเฉอย
เออ
<laughs> ก็ถามข้อเสียผมว่ามีแค่นี้พี่ดิมมีข้อเสียอีกไหม
หมดละเหมือนกัน
โอ้หมดละโอเค
ก็เป็นส่วนของการให้คะแนน ผมจะให้ deepwater horizon นะเอ้ยพูดเรื่อง IMAX นะ
เออเราต้องพูดเรื่อง IMAX หน่อย
IMAX พูดเรื่อง IMAX หน่อยในสปอนเซอร์ของเรานะฮะ
คือผมเนี่ยไปดู IMAX มา
อ่า
แล้วผมรู้สึกว่า ใบหน้าเวลาที่เขาซูมอะครับพี่ดิม ซูมถ้ามุดเราดูแบบโรงปกติอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะแบบเอ้ยก็เนี่ยเผินๆธรรมดามันดูแค่นี้แต่พอเราดู IMAX ผมเห็นยันสิว คือมันคือความชัดของหนังมันคือความชัดของสี
แล้วพวกฉากแบบระเบิดฉากที่มันโคลนพุ่งขึ้นฉากไฟพวกนี้เป็นไง
ดินเป็นเม็ดเลยพี่
โอ้โห พุ่งเข้าหน้าพุ่งเข้าหน้า
จริงๆ พุ่งเข้าหน้าผมเลยเออ
หลบแทบไม่ทัน
<laughs> ไม่คืออันเมื่อกี้มันเวอร์ไปไอ้ดินเป็นเม็ดเนี่ยแต่สิวเนี่ยเห็นจริงคือมันชัดนะสีอะไรอย่างเงี้ยโอเคดีคือเรื่องสีอะคือเราไม่เรื่องแสงเรื่องสีอะไรเงี้ยเราไม่ต้องแบบไปซีเรียสมากอะไรอยู่แล้วเพราะว่าคือมันคือ IMAX ถูกไหมพี่เดมมันคือมันโคตรชัดอะคือต้องพูดอย่างนี้
อืม มันคือ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ IMAX ให้ผมมาเสมอในหนังเรื่องนั้นมันก็เรื่องอื่นคือความรู้สึกว่าเราอยู่ตรงนั้น
อยู่ในเหตุการณ์นะ อะไรวะ
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
อะไรอะไรอะรหัสรหัสอ๋อ1520อ่ะลอง
พูดมาเลยเดี๋ยวตัดมันตัดมันอัดมันอัด ผมรู้สึกว่าสำหรับ IMAX ผมรู้สึกหลายๆครั้งผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกกับเราไปอยู่ตรงนั้นจริงๆเพราะว่าความที่มันจอมันใหญ่มากเสียงมันแบบทำให้เรามันใกล้ มันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนว่าเราไปอยู่ตรงนั้นจริงแต่มันใกล้เคียงมากที่สุดอะเออมันใกล้เคียงมากที่สุดเราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆเพราะอะไร
มันใกล้มาก รู้ไหมเพราะอะไรพี่ เพราะระบบเสียงของ IMAX
ใช่ไหม
ใช่ มันจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ ฉากรถตอนแรกเลย แล้วจนกระทั่งจบเรื่องราวทุกอย่าง มันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราเนี่ยอยู่ท่ามกลาง
อืม
ระเบิดถึงไม่ได้อยู่ท่ามกลางระเบิดที่พี่ดิมบอกก็เราใกล้เคียงสถานการณ์จริงมากคือเราแบบคือมันมีผลจริงๆนะ
เออ มันน่าจะมีปล่อยแบบไอร้อนได้ป่ะ
ใช่อันนั้นอาจจะต้อง 4DX ไง
เว ลาดู Deepwater Horizon อะผมรู้สึกว่า ไอ้พุ่มกับปีเตอร์เบิร์กมันทำให้รู้สึกเหมือนไฟมันเวลาวิ่งไฟมันรู้สึกว่าเรามันภัยพิบัติต่อตัวละครจริงแต่แบบถ้ามันสามารถสร้างไอร้อนได้นะแม่งคือ
ใช่
the best อะ
แต่แม่งก็ร้อนไงพี่
มันจะแบบเฮ้ยเราทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ย
<laughs> มันจะอาจจะมอบประสบการณ์ใหม่ให้เรา
คือมันไม่ใช่
อ่า
4DX ในแง่ของการสั่นสั่นสั่นในนี่ผมไม่ค่อยผม
มันคือแง่การปล่อยไอร้อน
เออถ้าแบบไอร้อนแล้วรู้สึกแบบเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นกลิ่นน้ำมันอะไรพวกเนี้ย
แบบโอ้ย ร้อนเว้ย
ถ้ามันทำได้จริงนี่แม่งเทพนะผมรู้สึกว่าเออมันจะ
เออ
work มากแต่ว่ามัน
อาจจะเป็นแบบเรื่องอนาคตที่เราอยากให้เกิดขึ้นเนาะ
อาจจะเป็นอนาคตว่า มันผมว่ามันไม่ใช่สำหรับหนังทุกเรื่องหรอกแต่สำหรับหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันควรไปดู IMAX เพราะมันแบบมันเออมันโชว์ภาพโชว์
ใช่ มันมอบใช่มันมอบประสบการณ์ที่ดีในการดูหนัง
เออผมรู้สึกว่าเออมันสนุกมากกว่าระบบปกตินะฮะ
ให้กับคุณ เสียงนี่ ไล่มาอย่างนี้เลยตุ้ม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 เลยตอนระเบิดอะพี่เรารู้สึก
เออ ตุ้มตั้ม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 ตุ้ม
เฮ้ เรา โอ้โหไม่ได้เลยอ่ะเออก็
ผมรู้สึกจริงๆนะเพราะว่าหลายๆครั้งผมไปดูจำได้มีก็เอาไปดูอวตารครั้งหนึ่งแบบไปนั่งแถวเอแล้วมันจะมีฉากที่แบบตัวละครแม่งไปเดินอ้อมหลังแม่งรู้สึกเสียงมันมาจากข้างหลังเลยมันแบบตึ้งตึ้งตึ้งจากข้างหลังเลยผมรู้สึกโอ้โหแม่งเป็นระบบที่แบบแม่งดีที่สุดตั้งแต่
เป็นไง ใช่ไหมเสียงผ่านไป ช่วงที่ไอ้แม็กระเบิดไอ้ช่วงที่ใน deepwater มันระเบิดที่มันไล่อย่างเงี้ยตุ้ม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 อย่างเงี้ยคือเรา
เออ ระบบเสียงอะ
ใช่ระบบเสียงมันแบบมันสุดยอดอะพี่แบบเรารู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยระเบิดมันจะมาถึงเราแล้วจะมาถึงที่นั่งกูแล้วอะไรเงี้ยเออ
เออ เออ ผมรู้สึกว่าแบบ
คือ
มันคุ้มเงินอะ
มันคุ้มเงินจริงๆ
มันคุ้มเงินที่เสียไปนะฮะแต่ว่าถ้าใครเสียดายตังค์ก็รอสามารถรอช่วงที่มันลด
ใช่ รถ
ช่วงมันลดราคาอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็ ผมว่ามันเป็นเทคนิคนึงถ้าเรารู้สึกว่าปกติแล้วมันธรรมดาผมก็รอนะผมเป็นคนหนึ่งที่รอว่าเอ้ยมันลดราคาค่อยไปดูวันที่ลดราคาจะไปจ่ายเต็มทำไมแต่ว่าแล้วแต่คนเข้าใจว่าแต่ละคนอาจจะไม่ได้แบบมีเงินเยอะอาจจะเงินแค่นี้อาจจะน้อยสำหรับผมผมก็เลยรอก่อนดีกว่าเสียดายตังค์นิดนึง
อ่าอ่า ใช่ แต่
นะฮะ
ถ้าโอเคนะสำหรับส่วนตัวเนี่ยเวลาดูเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่าโอเคคุ้มกับตังค์ที่เสียไปในไหม
คุ้มเงินคุ้มเงินนะฮะ
ครับผม
ก็สำหรับผมผมจะให้คะแนน Deepwater Horizon นะฮะ
ทั้งหมด
7.5 เต็ม 10
7.5 เต็ม
นะเพราะว่าหนังก็ไม่ได้
10 จากพี่ดิม
อย่างที่บอกมีข้อดีข้อเสียตามนี้นะฮะไม่ได้เป็นหนังที่สมบูรณ์แบบนักนะครับ
แล้วผมเนี่ยผมจะให้ Deepwater Horizon เนี่ยทั้งหมด นะผมต้องให้ซาวผมต้องเปิดสกอร์ให้
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 
ผมจะให้ 7ผมนึกว่าพี่ดีมจะส่งอีกทีนะเมื่อกี้ <laughs> ผมจะให้พี่ดีมไอ้ผมให้หลังเรื่องนี้7ไม่มีจุดห้าคือผมรู้สึกว่าโอเคดูจบในตอนดูออกมาโอเคอิ่มรู้สึก
อืม อืม อืม
ตื่นเต้นตื้นตัน เสียใจไปกับตัวละครแต่ว่าทุกอย่างก็คืออยู่ในกรอบแล้วก็จบในตัวของมัน
อืม แต่ผม บอกตรงผมชอบ คือดูจบแล้วรู้สึกว่าอยากดูไอ้ Patriots Day มากผมรู้สึกว่า
ก็คือโปรเจกต์ต่อไป
โปรเจกต์ต่อไปของเขาผมรู้สึกว่าตัวอย่างมันดีด้วยแต่ตัวอย่างมันดีมากนะฮะถ้าใครไม่อยู่ไปหาดูตัวอย่างนะ
อือฮึ
Patriots Day เป็นหนึ่ง ในช่วงหนังตัวอย่างช่วงหลังที่ผมรู้สึกว่าตัดเก่งตัดฉลาดมากนะครับก็
work
รอดูเหมือนกันนะฮะเข้าน่าจะเป็นมกราถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงมกรา
อีกประมาณ 2-3 เดือน
2-3 เดือนนี้นะฮะก็ติดตามกันได้วันนี้
ก็ผมกับพี่ดีมจาก HeroesTalk ก็ลาไปก่อนแล้วก็
นะฮะ เจอกัน
เจอกันใหม่กับเรื่องต่อๆไป
ไปนะฮะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ